ชาวไทยมิธรู้ไหมครับว่าที่ชายแดนช่องสายตะกู จังหวัดบุรีรัมย์มีพื้นที่ที่ไทยถือว่าเป็นของเราแบบสมบูรณ์ แต่กัมพูชากลับอ้างสิทธิ์ด้วย และตรงนั้นเองแหละที่ถูกใช้สร้างบ่อนคาสิโนขึ้นมานายวีระสมความคิดเคยออกมาเปิดเผยว่าบ่อนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เริ่มก่อสร้างราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคยขออนุญาตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ไม่ผ่าน จนกระทั่งยุคคสช ถึงได้เดินหน้าอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญบ่อนนี้ไม่ใช่ของใครก็ได้ แต่เป็นของออกอย่าลืมเฮงนักลงทุนใหญ่ชาวกัมพูชา ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซน ถึงขั้นถูกเรียกว่าเป็นมือขวาทางธุรกิจของฮุนเซนเลยทีเดียว และยังมีเครือข่ายทุนจากสิงคโปร์กับกลุ่มการเมือง และทหารกัมพูชาหนุนหลังอย่างเป็นระบบแอดก็อดตั้งคำถามไม่ได้เลยว่าทำไมพื้นที่ที่ไทยยืนยันว่าเป็นของเรา ถึงปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาสร้างบ่อนเต็มรูปแบบได้นายวีระยังตั้งข้อสังเกตไปถึงผู้มีอำนาจในเวลานั้น โดยเฉพาะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม ว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบเชิงยุทธศาสตร์ ผลที่เกิดขึ้นชัดเจนมากครับ กัมพูชาได้ผลประโยชน์เต็มๆ ทั้งรายได้และภาษี แต่ฝั่งไทยกลับเสียทั้งเงินตราที่ไหลออกนอกประเทศ และยังไม่สามารถใช้กฎหมายบังคับในพื้นที่นั้นได้เลย ชาวไทยที่เคยข้ามไปเล่น ก็เหมือนเอาตัวเองไปเสี่ยง โดยไม่มีการคุ้มครองจากกฎหมายไทย นายวีระถึงได้ออกมาเรียกร้องเสียงดังว่าต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ที่เป็นต้นทางของปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ต้องปิดด่านถาวร และทวงคืนพื้นที่กลับมาให้อยู่ในความควบคุมของรัฐไทยให้ได้ แอดเห็นด้วยกับเขาเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของการเกลียดเพื่อนบ้าน แต่คือการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของคนไทยทุกคน แล้วชาวไทยมิธล่ะครับ คิดยังไง ไหนๆเรื่องนี้ก็ถูกเปิดออกมาแล้ว แอดว่ามันควรจะต้องแก้ให้จบ อย่าปล่อยคาราคาซัง แล้วฝากชาวไทยมิธช่วยแชร์คลิปนี้ต่อไปให้มากที่สุด เพื่อให้คนไทยได้รู้กัน เราจะยอมปล่อยให้พื้นที่ที่เรายืนยันว่าเป็นของเรา ถูกใช้เป็นบ่อนคาสิโนของต่างชาติไปตลอดจริงๆหรอ